ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่115จากตอนที่แล้ว มโหสถ เมื่อทราบแผนการของพราหมณ์เกวัตทั้งหมดแล้ว ก็มิได้นิ่งนอนใจ รีบตระเตรียมเสบียงอาหาร สะสมไว้ในยุ้งฉางจนเพียงพอแก่ความต้องการ ทั้งระดมกำลังไพร่พล ทำการป้องกันอารักขาพระนครในทุกๆด้าน ในขณะเดียวกัน พระเจ้าจุลนีก็ทรงเร่งเคลื่อนขบวนทัพใหญ่ ออกจากกรุงปัญจาละ กองทัพปัญจาลนครนั้น ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเหนือกว่ากองทัพใดๆไม่ช้านานเท่าใด ก็สามารถเข้ายึดแคว้นต่างๆได้อย่างง่ายดาย โดยมีพราหมณ์เกวัตเป็นทูตเจรจา ให้พระราชาเหล่านั้น ยินยอมแต่โดยดี ในที่สุดพระเจ้าจุลนี ก็สามารถครอบครองราชสมบัติในแต่ละเมือง ทั่วชมพูทวีปได้สำเร็จ ใช้เวลาอยู่นานถึง7 ปี 7 เดือน จะเหลือก็แต่เพียงราชสมบัติของพระเจ้าวิเทหราช แห่งมิถิลานครเท่านั้น ที่พระองค์ยังมิอาจครอบครองได้ จึงทรงปรึกษากับพราหมณ์เกวัตว่า ท่านอาจารย์ หากเราตัดสินใจที่จะยกกองทัพ ไปยึดมิถิลานคร ท่านจะเห็นอย่างไร พราหมณ์เกวัตก็รีบทูลคัดค้านว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า การที่จะยกกองทัพไปตีมิถิลานครนั้น เห็นจะหนักอยู่พระพุทธเจ้าค่ะ เพราะในมิถิลานคร มีมโหสถบัณฑิตเป็นผู้รอบรู้ ฉลาดในอุบาย ยากจะหาผู้ใดเทียบได้ อีกประการหนึ่ง ราชสมบัติในมิถิลานครนั้น จะมีมากสักเท่าใดกัน ถึงอย่างไรเนี่ย ก็คงมิอาจเทียบได้กับราชสมบัติ ที่พระองค์ทรงยึดมาได้ หากว่าพระองค์จะต้องรบในครั้งนี้ ก็จะเป็นการรบครั้งใหญ่ เห็นทีจะต้องสูญเสียกำลังไปเป็นอันมาก แม้จะได้ราชสมบัติในกรุงมิถิลานครมาอีกเนี่ย ก็ดูจะไม่คุ้มกัน ฉะนั้นข้าพระองค์จึงเห็นด้วยเกล้าว่า บัดนี้ถึงเวลาแล้ว ที่พระองค์ ควรจะยกทัพกลับปัญจาลนครพระเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนีทรงสดับคำทูลของพราหมณ์เกวัตแล้ว ก็ทรงเห็นด้วยกับเหตุผลของพราหมณ์เกวัต เมื่อทรงล้มเลิกความคิด ที่จะยกกองทัพไปย่ำยีมิถิลานครแล้ว ท้าวเธอจึงทรงรับสั่ง ให้ยกทัพกลับในทันที บรรดาสหายผู้สืบราชการลับของมโหสถบัณฑิต ได้ทราบเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมด ก็รีบส่งข่าวไปแจ้งให้มโหสถบัณฑิตทราบว่า เรื่องที่พระเจ้าจุลนีพร้อมด้วยพระราชา101พระนคร แวดล้อมด้วยขบวนทัพใหญ่ จะเสด็จมายึดกรุงมิถิลานครอยู่แล้ว แต่กลับถูกพราหมณ์เกวัตทูลห้ามซะ ต่างก็พากันเสด็จกลับเมืองของตน ส่วนพระเจ้าจุลนี ก็เสด็จยกทัพกลับกรุงปัญจาลนครแล้ว มิถิลานคร เห็นทีจะปลอดภัยจากสงครามในครั้งนี้ ครั้นพระเจ้าจุลนีเสด็จกลับไปถึงปัญจาลนครแล้ว พราหมณ์เกวัตจึงกราบทูลให้พระเจ้าจุลนี ทรงเริ่มดำเนินอุบายขั้นต่อไป นั่นคือ จะต้องปลงพระชนพระราชา ผู้ครองนครเหล่านั้น พร้อมกันทั้งหมด โดยมิให้ทรงรู้ตัว ตามแผนการที่ได้คิดไว้แต่ต้น ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท บัดนี้ถึงเวลาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ที่พระองค์ควรจะได้เริ่มจัดพิธีใหญ่ ดื่มชัยบาลเพื่อฉลองชัยชนะของพระองค์เสียที ถึงตอนนั้น ความปรารถนาของพระองค์ ที่จะได้ครอบครองชมพูทวีปแต่เพียงผู้เดียว ก็จะถึงที่สุดพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าจุลนีทรงดีพระทัย จึงทรงรีบมอบหมายให้พราหมณ์เกวัต เป็นผู้ดำเนินการจัดงานพิธี ดื่มชัยบาล ภายในบริเวณพระราชอุทยานส่วนพระองค์ พราหมณ์เกวัต รับพระราชดำรัสนั้นแล้ว ก็รีบดำเนินการตระเตรียมสถานที่ ตกแต่งพระราชอุทยาน ให้เป็นสถานที่น่ารื่นรม เตรียมสุรารสเลิศไว้กว่าพันไห พร้อมด้วยเครื่องเสวยอันมีรสโอชาจนเกินพอแก่ความต้องการ ครั้นทุกอย่างพร้อม